นะคะเรียกร้องกันหลายค่ะ เลขลับสายด่วนวงในมาแล้วนะคะเลขลับจากกองฉลากนะคะทางเพจเห็นบ่เนาะนี่เนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะขอคนละ3แชร์3แชร์แชร์ออกไปนะคะตอนนี้ช่อง อาจจะถูกปิดกั้นนะคะบ่ค่อยเห็นคลิปวิดีโอเวลาเด้งปึ้งเด้งปึ้งขึ้นไปนะคะท่านผู้ชม มาค่ะมาสัญญาจะพาแม่แม่ FC รวยนะคะมัน มาแล้วนะคะเดี๋ยวจะเขียนในเบื้องสดๆเลยเนาะ งวดที่1 มิถุนา ตื่นเช้ากันไปเนาะแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพา ดู เลขลับสายด่วนจากกองฉลากนะคะ เดี๋ยวขอเขียน DNA แป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม กินข้าวเช้ากันไปเนาะค่ะแม่แม่วันนี้มาแต่เช้านะคะมาแน่นอนมาช้าดีกว่าไม่มานะคะเดี๋ยวขอเขียน DNA ปุ๊บอันนี้สายนี่ไปไหนทั้งวิ่งทั้งจับคู่นะคะ สายวิ่งทั้งสายจับคู่นะคะ วิ่งบน7กับ0นะคะเดี๋ยวใจบุญขอเขียนในเบื้องแป๊บหนึ่งนะคะ เขียนให้ดูกันสดๆไปเลยนะคะ จับคู่ก็จะมี7 4 7 0 5 6 3ตัวนะ ถ้ามันมาน้ำกันอยู่เด้อค่ะวัน ด้านมันมาน้ำกันอยู่ อ่ะมาแค่นี้เอาค่ะมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนี่นะคะเดี๋ยวเขียนแป๊บหนึ่งค่ะท่านผู้ชม สายด่วนวงในเนาะค่ะมาแล้วเดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปตาม ไปที่เสียใต้100 ล้านแล้วก็พี่แดนใต้เนาะค่ะมื้อนี้มีนัดกันเนาะค่ะประมาณกินข้าวเช้าเนี่ยข้าวเช้าเสร็จประมาณ9 โมงเช้าค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เอาเรียกรับกองฉลากไปก่อนเนาะค่ะ วันนี้เรามีเลขลับจากกล่องฉลากพิเศษในเม็ดเดียวด้วยค่ะ3ตัวเม็ดเดียวนะคะ นี่ น้องบัน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้เจบุญเขียนแป๊บหนึ่งค่ะ นี่แล้วๆเนาะค่ะในส่วนครีมเนาะค่ะใครที่ยังอยากได้ก็ยังสั่งจองกันได้เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้กำลังเทสหน้าที่คลองพารวยอยู่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะสามารถสั่งจองกับใจบุญมาได้เด้อ ตอนนี้เหลือไม่มากแล้วนะคะในส่วนกาแฟนะคะสั่งเข้ามามาแล้วค่ะ กาแฟมาแล้ว กาแฟพวกลด ความดันพวกอย่างนี้นะคะ อันนี้คือครีมนะคะเป็นครีมของใจบุญนะคะนี่ เน้นฝ้าเน้นอะไรเบื้องหน้าแล้วค่ะหน้านะหน้าขาวก็นะ หน้าขาวกว่าแขนกว่าตัวนะคะเดี๋ยวมื้อนี้จะเทสที่หน้าบุญพารวยให้เบิ่งนำค่ะ ว่ากระชับรูขุมขนบอนะคะ รอติดตามค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะครีมเนาะในส่วนผู้ใดอยากได้ยังสนใจสั่งจองนะคะเราเปิด รับตัวแทนด้วยนะคะ สนใจสั่งจองกันเข้ามาเลยถ้าสั่ง3กระปุกแล้วค่ะส่งฟรีนะคะแล้วก็มีแถมของแถมให้ด้วยนะคะแต่ว่ากาแฟที่ใจบุญกินนะคะ เดี๋ยว ยันลูกออกมา <laughs> กาแฟที่กินเนาะจะเป็นพวกความดันเบาหวานนะคะท่านผู้ชมพวกสายตาเนี่ยค่ะสายตามัวนะคะ เป็น ดักจับไขมันเนาะค่ะผู้ใดที่น้ำหนักหลายเนาะค่ะแต่ว่า ถ้าก็จะเป็นพวกในระบบขับถ่ายนำสิค่ะท่านผู้ชมค่ะผู้ใดบอกว่าเอามากินแล้วมันจะถ่ายบ่มันจะขี้เบิดมื้อบ่จั่งซี้เนาะค่ะเราเว้าตามภาษาเราเนาะ บ่ค่ะถ่ายแค่วันละ2ครั้งค่ะคือเรากินลงไปปุ๊บค่ะคือใจบุญก็กินอยู่เนาะค่ะนี่ ถ้าผู้ใด สนใจที่ว่าบ่อยากกินร้อนบ่ค่ะต้มแล้วเอาไปกินกับ น้ำแข็งแบบนี้เหมือนใจบุญได้นะคะแล้วก็ระหว่างวันจะควบคุมอย่าง หรือว่าบ่แม่นว่าบ่ให้กินข้าวเดะค่ะ กินได้แต่ว่าจะกินได้น้อยลงเนาะค่ะตอนนี้กำลังเทสตัวเองแต่ว่าจะลงอีก5โลค่ะท่านผู้ชมรู้สึกว่าตอนนี้จะบวม แอลกอฮอล์จั่งซี้นะมื้อแลงมาตอนนี้พวก อันร้อนๆแหน่เนาะค่ะมันก็สิร้อนเราก็อยากกินน้ำลำไยแบบเย็นๆจั่งซี้เนาะ ล้อเล่นค่ะ แล้วนี่ไปกินแต่พวกบุฟเฟต์พวกหยังจั่งซี้หลายค่ะท่านผู้ชมก็เลยน้ำหนักขึ้นแหน่ เอามาแล้วกินแบบนี้ได้เนาะค่ะตอนนี้ห่อกาแฟ ในเดี๋ยวจะมาให้โชว์อีกนะคะตอนนี้มาบอกเรื่องเลขก่อนค่ะมาแล้วค่ะเขียน10เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เลขลับสายด่วน เลขลับสายด่วนวงในจากกองฉลากเนาะค่ะท่านผู้ชมเห็นกันอยู่เนาะทางเพจก็เห็นเนาะค่ะ เดี๋ยวขอปรับกล้องอีกแป๊บนึงทางเพจ ไม่ถือน้ำกันเนาะ โอเค แคปค่ะ นี่ อันนี้คือเลขลับจากกองฉลากค่ะ วิ่งบน0 7กับ0นะคะ จะเด่นไปที่7ค่ะ ส่วนจับคู่2ตัวบนก็จะมี74 70 57ส่วน3ตัวจะมี750 174ค่ะ เน้นที่70นะคะ เลข3ตัว สองหางนี่เพิ่นบอกว่าซื้อทอกันไปเลยค่ะท่านผู้ชมถูกแน่นอนนะคะ ต่อไปวิ่งล่างนะคะ วิ่งล่าง8เม็ดเดียวค่ะ จับคู่ให้จะมี78 80แล้วก็58นะคะ เด่นไปที่85 58ค่ะท่านผู้ชม เลขลับจากกองฉลากมาให้เม็ดเดียวคือ920ค่ะท่านผู้ชมเราลองเอามาเปรียบเทียบกันว่ามาตรงกันกับเลขวิ่งพี่แดนใต้บอหรือว่าพี่เสียใต้ร้อยล้านบอค่ะท่านผู้ชมแต่ว่างวดนี้เป็นหยังคือบ่ตรงกันเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เนาะค่ะจะมี สูตรลับเนาะค่ะ วิ่งบนเม็ดเดียวค่ะ เข้ามาแล้ว10งวดยังไม่พลาดเนาะค่ะ ตัวเดียวด้วยค่ะ วิ่งตัวเดียวเฉพาะบนเท่านั้นมื้อนี้เราจะไม่เฮ็ดสูตรย้อนหลังให้เบิ่ง10งวดตั้งแต่10งวดเพิ่นเข้ามาตลอดค่ะ1ตัวมา2ตัว2ตัวมาทั้ง2ตัวเลยค่ะท่านผู้ชมเพิ่นจะให้แบบนี้เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าคุณแม่ FC จากทาง สารคามเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเอาไป ให้อันสูตรเดินดีเนาะค่ะยังไม่หลุดเพิ่นว่าเอาไปแบ่งปัน FC ให้แม่แน่น้องใจบุญว่าซั่นเพิ่นบอกว่าแม่บ่ให้สัมภาษณ์ดอกแต่ว่าให้ขอให้ลูกน่ะเอาเลขไปเว้าเนาะค่ะหรือว่า เอาไปเฮ็ดย้อนหลัง ให้แม่บางงวดนี้ก็ได้มาแล้วค่ะเลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะวิ่งบนตัวเดียวเพิ่นจะให้2ตัวค่ะ2ตัวมา1ตัวหรือว่าจะ2ตัวมา2ตัว ส่วนมากจะมา1ตัวมี3งวดติดค่ะมาทั้ง2ตัวเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาค่ะแคปหน้าจอไว้เลขสายด่วนวงในเนาะค่ะเมื่อนี้ก็จะไปตามที่พี่แดนใต้แล้วก็พี่ใต้ร้อยล้านแล้วก็จะไปตามเลขลับสายด่วนวงในจากคลองพารวยค่ะเมื่อกี้ให้66กับ99ก็แตกอยู่ค่ะ นี่ แต่ว่าส่วนมากเน้นที่69นะคะ99บ่เอามาให้ท่านผู้ชมเลยออกอีหลีไหมค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่เนาะแคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปเนาะค่ะท่านบอคอมเมนต์ขึ้นเบิ่งแน่ค่ะ ทันไหมเอ่ยทันไหมเอ่ยมาช้าดีกว่าไม่มาเนาะส่วนมากเลขลับวงในของสายเจบุญจะมาต่องวดแต่ว่าปล่อยไปที่ ภาพไม่แจ่มมั่วๆมันบ่ค่ะเดี๋ยวหนูขอเอากระดาษทิชชู่มาเช็ด เลนส์กล้องอาจจะเป็นมั่วๆนะคะเดี๋ยวนี้จะเป็นยัง เดี๋ยวขอเซตให้เบิ่งนะแม่ว่ามันมัวมันบ่ค่ะ ชัดบ่ค่ะโอ้ชัดขึ้นจักหน่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่ะต่อไปให้แคปอีกค่ะทางเพจเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ ทางเพจเห็นอยู่เนาะเดี๋ยวทางเพจก่อนเนาะค่ะ ทางเพจใจบุญพาโชคใจบุญพารวยก็ไลน์เพจให้ดูค่ะ ท่านบ่ค่ะทางเพจคอมเมนต์หน่อยนะคะที่นี่ชัดแล้วมันว่าค่ะโอเค ค่ะแคปหน้าจอค่ะเดี๋ยวเราจะไปตามที่ ไปต่อที่พี่ใต้ร้อยล้านแล้วก็พี่แดนใต้ค่ะท่านผู้ชมแล้วจะมาที่เลขลับทองพารวย ชัดขึ้นเลยค่ะโอเคเนาะสงสัยกล่องมันมั่วค่ะท่านผู้ชม อ่ะท่านกันมาค่ะท่านเนาะ1 2 3แคปค่ะเดี๋ยวเจบุญเอาลงเนาะค่ะถ้าว่าท่านจังใดเนาะ คอมเมนต์ขึ้นมาหรือว่าอยากได้สำนักใดที่เด็ดๆตอนนี้สำนักที่น่าติดตามที่สุดก็คือ พี่แดนใต้แล้วก็พี่ใต้ร้อยล้านแล้วก็จะเป็นพี่ FC ใจดีแตก3ตัว2งวดติดค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าการไล่สดจังซี่ให้เบิ่งก็ดีอย่างหนึ่งนะคะพี่ FC ใจดีวันนี้เน้นมาแล้วค่ะเน้นมาแล้วหลังจากที่หาหางนี่เนาะเพิ่นสิฟันให้อยู่ที่2หางหน้าลงทุนหนักๆเนาะค่ะส่วน3หางก็เอาเป็นตัวร่องไว้เนาะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ แคปหน้าจอทันไหมเอ่ยเลขลับกองฉลาก วัดจอมศรีอาจารย์วัดป้าจารย์นี่ก็สำคัญค่ะท่านผู้ชมไปนั่งมาแล้วนะคะ เลข82เนี่ยเบ้ยขึ้นให้แดงจึงครึ่งมาสั่นเพิ่นว่าค่ะเนาะอันในส่วนครีมนะคะก็ เดี๋ยวช่วยแม่ๆอีกก่อนนะคะ นี่ แพ็กเกจก็สวยค่ะ สวยดี อันนี้ภาพไม่ชัด โอ้สัญญาณก็บ่ค่อยดีบ่ค่ะแม่ ชัดค่ะว่าสั่น บางคนก็ว่าชัดบางคนก็ว่าบ่ชัดเนาะอันนี้คือครีมเกลียวดีแพ้บวยบัวบกเดี๋ยวแกให้เบิ่งค่ะ มื้อนี้ก็ได้ส่งบ้านละ3กระปุก4-5บ้านค่ะท่านผู้ชม เป็นครีมกลางคืนเนาะค่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งเป็นครีมกลางคืนเด้ กันแดดเนี่ยจะเป็นจังซี่ แพ้ยินดีคืนเงินนะคะการันตีมาแล้วนะคะครีมของเขาใช้ดีอย่างแน่นอนเน้นฝ้าเน้นกระค่ะจุดด่างดำค่ะ หนูเห็นเป็นคนที่มักบีบสิวค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะปังๆทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะหมอดูตาทิพย์พี่หมอดูตาทิพย์สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาบ่ว่าจะเป็นทางเพจใจบุญทางช่องบุญพารวยหรือว่าแคปประท่านจ้าเอาขึ้นอีกแน่โอเค ถามว่ามันหลายก็ซื้อแต่ตัววงเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่าเลขลับด่วนๆมาจาก สายวงในก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้คือเป็นสูตรของเพิ่นนะคะ แคปหน้าจอค่ะ ถ้าแคปแล้วบอกว่าท่านหรือว่าแคปแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะได้เอาไปขึ้นทางเพจหรือว่าเอามาขึ้นทางช่อง ใจบุญอีกเช่นทางช่องบุญพารวย ทันนะคะชัดนะคะ แคปค่ะ ศูนย์นี่ยังมาอีกบ่งวดนี้สันนี้90อย่างน้องวดนี้904 905เป็นไปได้ไหมคะ แคปท่านแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็สิจบส่ำนี้ได้เวลาเบิดแล้วได้บัดต่อไปก็สิไปตามที่พี่แดนใต้แล้วก็พี่ใต้ร้อยล้านลืมสวัสดีแอดมินเจ้าของช่องครับ สวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ กดแคปเราจากค่ะ กดติดตามไว้ค่ะติดตามไว้ดีเนาะค่ะจะไปตามที่พี่ใต้ร้อยล้านแล้วกับพี่แดนใต้เนาะค่ะแล้วก็พี่ FC ใจดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนาะสิอำลาพาจากแล้วค่ะติดตนลงหันแล้วแต่ขอให้แม่ๆ FC นะคะให้เง่งปังๆงวดวันที่1มิถุนายนเนาะค่ะรับทรัพย์รับโชคนะคะมื้อนี้ออกไปหาพ่อเรื่องน้ำค่ะท่านผู้ชม พ่อเรื่องกับว่าฝันได้6ตัวรางวัลที่1ค่ะปูอุ้มปกปูมาให้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เอาตามนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ